ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Grow a Garden ทำสวนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงที่ใช้ในการฟักไข่ให้เร็วขึ้น นะ บางคนเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการส่งสัตว์ นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอีเวนต์ดึกดำบรรพ์นะ ต้องส่งให้กับนักวิทยาศาสตร์นะครับผมทุกๆหนึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะให้เขาแปลงเป็น ไข่ไดโนเสาร์หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะได้ไดโนเสาร์เป็นตัวเลย นะบางคนเนี่ยฟักไข่ไม่ทันสัตว์เลี้ยงไม่พอนะคิดว่าสัตว์ที่ใช้ในการฟักไข่เนี่ยในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมมากๆ โอเคสัตว์ที่ใช้ในการฟักไข่นะครับจะมีอยู่สองชนิด ก็คือหนึ่งเจ้าบลัดกีวีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะ นี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหาได้จากกิจกรรมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ในตอนนี้คือมันอยู่ในช่วงอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมดึกดำบรรพ์นะครับมันอาจจะต้องรอกิจกรรมใหม่นะ เออภาวนาว่าเขาจะเอาเข้ามาอีกทีนะครับสำหรับแอดมินหรือถ้าท่านผู้ชมใจร้อนก็สามารถไปหาซื้อนอกหรือไปหาแลกกับผู้เล่นอื่นได้ นะครับผมโอเคต่อไปเราจะมาดูความสามารถของมันกันบ้างนะครับ นี่เลยทุกๆ ห้าสิบห้าจุดสี่หก วินาทีนะครับเขาจะเดินไปกกไข่ที่มีเวลาสูงที่สุดนะครับก็คือฟักนานนะเขาจะไปกกไข่ใบนั้น นะครับแล้วก็จะช่วยลดเวลาในการฟักไข่ใบนั้นนะครับผมที่เขากกเนี่ยก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ วินาที แล้วก็อีกความสามารถของเขานะครับอันนี้ดีมากๆนั่นก็คือเพิ่มความเร็วในการฟักไข่ทุกฟองเลยนะทั้งหมดก็คือ ยี่สิบจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับทุกชม อ่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Blood Kiwi นะ โอเคต่อไปนะครับตัวที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็คือนี่เลย เจ้าอินซี นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเราสามารถหาได้จากร้านค้าลับนะครับที่จะมาในวันอิสรภาพอเมริกา นะครับท่านผู้ชมซึ่งมันผ่านมาแล้วเนาะคิดว่าน่าจะมีอีกทีก็คือปีหน้าเลยครับมันจะมีร้านโผล่มา อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจำกัดการซื้ออยู่แค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับมันก็จะมีเจ้าอินซีเนี่ยให้เราซื้อหนึ่งตัวต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าผมมีหลาย ไอ ดี นะครับแล้วก็ให้ตัวไก่ผมเนี่ยซื้อมาทยอยซื้อมาหมดแล้วนะครับอันนี้ก็คือจำนวนที่ผมมี นะครับเจ้าอินซีทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมอยากได้ในตอนนี้เลยนะอาจจะต้องหาแลกเปลี่ยนจากผู้เล่นอื่นที่เขามี หรือว่าซื้อนอกนะครับ ซึ่งซื้อนอกเดี๋ยวผมไม่รู้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นคนประกาศขายเลยครับ นะโอเคต่อไปเรามาดูความสามารถมันกันบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับทุกๆ เจ็ดจุดศูนย์สี่ นาทีนะครับเขาจะทำการบินสยายปีกนะครับผมแล้วก็ลดเวลาการฟักของไข่ทุกใบ นะครับเป็นจำนวน เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ วินาทีนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสอีกประมาณ เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาจะลดเวลาเป็น สองจุดหกสอง เท่า ของ เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ วิ งงไหมครับทุกชมไม่น่างงนะอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ง่ายๆก็คือถ้าสมมุติติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มันจะลดเวลาจาก เจ็ดสิบ วิเนี่ยกลายเป็นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ วิครับทุกชม นะประมาณนั้นเลยนะ เออก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับแต่ว่า cooldown เนี่ยจากที่ท่านผู้ชมเห็นนะว่า มันจะเยอะกว่า นกกีวี โอเคท่านผู้ชมสงสัยเหมือนกับผมไหมว่า เราควรจะใช้ตัวไหนดี นะครับระหว่างบลัดกีวี กับอินซี เอออันนี้คิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะอยากรู้ เพราะว่าความสามารถที่ช่วยในการฟักไข่จะมีแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะทำการ จัดการแข่งขัน นะระหว่างทีมบลัดกีวีเจ็ดตัว แล้วก็ทีม อินซีอีกเจ็ดตัวครับทุกชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครจะฟักไข่ได้เร็วกว่ากันอ่า เอาล่ะกฎกติกาก็คือเราจะให้ทุกทีมทำการฟักไข่จะเป็นทั้งหมดสามชนิดนะ ก็คืออันนี้ก่อนเลย Common Summer Egg ทั้งหมดนะสองฟอง ก็อันนี้ Rare Egg ทั้งหมดสองฟองแล้วก็สุดท้ายก็คือ Dinosaur Egg ทั้งหมดสองฟองรวมเป็นหกฟองนะ โอเคผมจะเริ่มทำการปล่อยทีมแรกออกมาก่อนนั่นก็คือ เจ้านกบลัดกีวี เอาล่ะตอนนี้เราวางผู้เข้าแข่งขันครบแล้วเจ็ดตัว เอาล่ะต่อไปเราจะเริ่มวางไข่นะครับแล้วก็ถ้าเราวางไข่ไดโนเสาร์ฟองสุดท้ายเสร็จปุ๊บ เราจะเริ่มทำการจับเวลาทันทีเอาละ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก หกสี่โอเค แล้วก็จับเวลาได้เลยปุ๊บ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมบลัดกีวีเขาจะใช้เวลาฟักไข่นานขนาดไหน เอาล่ะตอนนี้เขาเริ่มจะใช้ความสามารถของเขาแล้ว นั่นก็คือการกกไข่เขาจะทำการกกไข่ทีละฟอง นะครับแต่ว่า cooldown มันจะเร็วมากแล้วก็จะมีความสามารถในการ เพิ่มความเร็วของไข่ทุกฟองนะทุกคนจะเห็นว่ามันจะเป็นตัวเลขสีเขียว นะครับแล้วดูเวลาด้านหลังมันจะลดแบบว่า ทีละสอง นะ เร็วสุดๆนะก็คือเป็นความสามารถของตรงนี้นี่ เพิ่มความเร็วในการฟักไข่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ โว้โห และคิดดูทั้งหมดหกตัวก็ลองคูณเล่นๆดูประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะความเร็วในการฟักไข่เพิ่มขึ้นเยอะมาก อืม พอฟองนี้เหลือสี่ชั่วโมงเขาก็จะมากกฟองนี้ต่อ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เขาจะเลือกกกไข่ที่ ใช้เวลานานที่สุดนะครับฟองไหนนานสุดก็กกฟองนั้นนะ อืมประมาณนี้ อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่ง ปกติเนี่ย Common Summer Egg จะใช้เวลา ยี่สิบ นาที นะครับในการฟัก ส่วน Rare Egg จะใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะครับ อืมส่วน Dinosaur Egg จะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง สิบ นาที นะครับผมอืมก็จำกันไว้นะท่านผู้ชม คุณคิดว่าเป็นทีมไหนที่ชนะสามารถ Comment รอก่อนได้เลยนะ เอออย่าแอบไปดูตอนท้ายคลิปละกัน นะครับอย่าขี้โกง ท้ายตั้งแต่ตอนนี้เลย เอาล่ะตอนนี้เวลากำลังจะผ่านไป สิบ นาทีแล้วครับท่านผู้ชม เรามาดูกันโอ้ Common Summer Egg กำลังจะเสร็จ นะแล้วก็ Rare Egg โอ้หายไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ส่วนอันนี้ ไดโนเสาร์นะครับผมหายไปเยอะมากๆนะ ด้วยความที่เขาโดนเจ้าบลัดกีวีนะครับมันลุมกกไข่นะเวลาก็เลยหายไปเยอะสุดๆไปเลย นะครับ ตอนนี้เวลาหายไปน่าจะเกือบ ห้าสิบ นาทีแล้วครับนะ เอาสุดๆเลยนะครับอ่า Common Summer Egg เสร็จแล้ว ทำได้ดีมาก โอเคครับทุกผู้ชมเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตในทุก สิบ นาทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวเมื่อถึงนาทีที่ ยี่สิบ นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะโอเคขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้กำลังเข้าสู่นาทีที่ ยี่สิบ แล้ว เรามาดูเวลากัน Rare Egg นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาคือ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที ส่วน Dinosaur Egg นะครับ ก็เหลือ สองชั่วโมง สามสิบเก้า นาทีนะครับ หายไปเป็นชั่วโมงเลยนะ ชั่วโมงกว่าๆนะครับท่านผู้ชม ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับทีมนี้ ผมว่ามันมีสิทธิ์ที่จะแบบว่ากกไปเรื่อยๆ จนเวลาของไข่ไดโนเสาร์เนี่ยมันเท่ากับ ไข่ rare นะครับท่านผู้ชม มีสิทธิ์นะ เวลามันกลายเป็นเท่ากัน เป็นไปได้ครับ ต้องรอดูต่อไปนะ มาต่อเนื่องครับท่านผู้ชมนาทีที่ สามสิบ แล้ว ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้เวลาเหลือ หนึ่งชั่วโมง สาม นาทีนะครับสำหรับ Rare Egg แล้วก็ Dinosaur Egg เหลือ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบสาม นาทีนะครับผมเอ้ย ครึ่งชั่วโมงหายไปแบบ เยอะมากๆนะผู้ชม จากตอนแรกสุดก็คือ นะย้ำอีกทีว่าตอนแรกสุดของ Dinosaur Egg นะครับ คือ สี่ชั่วโมง สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านไปคือเหลือ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบสาม นาทีแล้วครับผู้ชมมาเกินครึ่งทางแล้วนะ เออคือสุดยอดมากๆเลยครับเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมเข้าถึงนาทีที่ สี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เวลา Rare Egg นะครับ เหลือ สี่สิบสี่ นาที ส่วน Dinosaur Egg เหลือ หนึ่งชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีนะครับผม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับ เวลามันจะใกล้ๆกันแล้วนะท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมเข้าสู่นาทีที่ ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันตอนนี้นะครับเวลาโอ้ ท่านผู้ชมดูดิ เวลาฟักไข่ใกล้จะเท่ากันแล้วครับเนี่ย อีกนิดเดียวเนี่ย ยี่สิบห้า นาทีกับ ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ โอ้โหเร็วมากนะครับ นี่จะเสร็จแล้วนะ เอาแล้วครับ นี่ท่านผู้ชม เวลาคือต่ำกว่า Rare Egg แล้วนะครับ ตอนนี้นะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเขาเริ่มมา กก Rare Egg แล้วครับเนี่ย หลังจากที่ตอนแรกกกแต่ Dinosaur Egg นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เวลามันเริ่มเท่าๆกันแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยมันเริ่มมากกรัวๆเลยนะท่านผู้ชม อืม อาจจะต้องรอดูอย่างใกล้ชิดนะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเสร็จทุกฟองเมื่อไหร่นะครับ เราจะต้องกดหยุดเวลาในทันทีนะ อืม แล้วก็มาดูกันว่าสรุปแล้วเจ้านกกีวีเขาใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ อืม แต่เขาถือว่าทำได้ดีมากเลยนะท่านผู้ชม เออสุดยอดสุดยอดเอาละเหลือหนึ่งนาทีแล้วโอ้ฟองนี้ อุ้ยฟองนี้เสร็จแล้ว พึบไปหนึ่งฟองแล้วครับทุกผู้ชมมาสำหรับไข่ไดโนเสาร์นะครับ เหลืออีกสามฟองครับทุกผู้ชมที่ต้องไปกันต่อ เวลาเป็นยังไงบ้าง ห้าสิบแปดจุดสองหนึ่ง เอาเรื่อง เอาแล้วครับมาฟักเหลือสิบสามวิโอ้โห สุดจัดท่านผู้ชม เสร็จไปอีกหนึ่งฟองครับกลายเป็นว่าไข่ไดโนเสาร์นะครับเสร็จก่อน rare egg เฉย เอาละเหลือฟองสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม rare egg เสร็จไปอีกหนึ่งฟองสุดท้ายครับยังไง ยังไงปึ้มเรียบร้อยหยุดเวลาเลยปึ๊บ โอ้โห ใช้เวลาในการฟักไข่ทั้งหมดนะครับ ห้าสิบแปดจุดสี่เก้าจุดห้าสอง นาที ปรบมือ โอ้โหใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เขาสามารถที่จะ ทำให้ไข่ทุกฟองพร้อมฟักโอ้เดี๋ยวขอจดไว้ก่อนได้ไหม ใช้เวลาไป ห้าสิบแปดจุดสี่เก้าจุดห้าสอง นาที อ่าประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ เคลียร์เวลา เอาล่ะได้เวลาเก็บ กวาดสักครู่นะทุกคนขออนุญาตเก็บนกกีวีทั้งหมดก่อน เก็บให้หมดเลยเอาละแล้วเราก็ จะทำการเคลียร์ไข่ด้วยโดยการใช้นกกระจอกเทศ หยิบออกมา เคลียร์เรียบร้อยได้เวลาเคลียร์ไข่ปุ๊บ ปุ๊บจะได้ตัวอะไรบ้างเอ่ย โป๊ะปลาดาวเลเวลยี่สิบห้าแมวเวลสี่สิบหกสเตโกเวลสี่สเตโกเวลสามสภาพ มันเวลน้อยขนาดนั้นน่ะ ปุ้มแมวเวลสามสิบหกปุ้ม ไอ้นกจิงเกล เวลยี่สิบเจ็ดท่านผู้ชมโอเค เพิ่ม เอาละ ได้เวลาให้ทีมที่สองลงสนาม ทีมอินซี Let's go ไปเลยมาแล้ว เอาละพอวางสัตว์เลี้ยงไปทั้งหมดแล้ว เราจะเริ่มวางไข่แล้วก็เริ่มจับเวลานะให้ทันด้วยเอาละ วางเหมือนเดิมเลยหนึ่งสอง สามสี่ แล้วก็ ห้า หกโอเค กดเริ่มเรียบร้อยครับตอนนี้เวลาได้ดำเนินแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย คิดว่า Common Summer Egg จะเสร็จเร็วมากๆนะครับทุกชม อืม อาจจะเสร็จในคราวเดียวเลยนะ เดี๋ยวรอดูว่าแบบบึ้มเดียวจะเสร็จเลยหรือเปล่านะครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้ท่านผู้ชม ผู้จะโผล่ออกมา ผู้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 รัวๆเลยรัวๆเลยท่านผู้ชมปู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 โอ้โหซัดซัดรัวซัดรัว โอ้โหมีตัวไม่ติดโบนัสเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับ ถ้าติดโบนัสมันจะมีคูณข้างหลังนะ เออ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เสร็จเลยท่านผู้ชมรอบเดียวเป็นยังไงครับ เวลาหก หกนาทีกว่านะครับ Common Summer Egg คือเสร็จเลยคือเร็วมากนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับผม Dinosaur Egg เหลือสามชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็ Rare Egg นะครับเหลือหนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะรอน่าจะถึงประมาณยี่สิบนาทีเลยนะครับท่านผู้ชมเราจะข้ามสิบนาทีไปเลยนะ อืมโอเคสักครู่ครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมในนาทีที่ยี่สิบนะครับผมเรามาดูกันนี่ Rare Egg เหลือหนึ่งชั่วโมงสามนาทีนะครับส่วน Dinosaur Egg เหลือสามชั่วโมงสิบสามนาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู cooldown อ่ะ cooldown ใกล้จะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวดูต่อเลยว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับ จัดไป ยิงผู้มา เจ้าอินซีบุ้ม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 โอ้คูณคูณคูณยับโอ้อันนี้ไม่คูณไม่คูณหนึ่งตัวโอเคอีกตัวหนึ่งคูณอีกตัวหนึ่งคูณยังไงอีกตัวหนึ่งคูณต่ออีกตัวหนึ่งไม่คูณไม่คูณไปสองตัวครับทุกชมฮะส่วนที่เหลือคูณหมดนะครับโอ้โหท่านผู้ชมดูสิเหลือสองชั่วโมงห้าสิบห้านาทีนะครับแล้วก็ Rare Egg เหลือสี่สิบห้านาทีเท่านั้นครับผมเออเอาเรื่องนะส่วน Common Summer นี่เสร็จไปชาติหนึ่งแล้วเสร็จตั้งแต่เริ่มเลยครับท่านผู้ชมเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เวลาอยู่ที่สามสิบสี่นาทีนะครับคิดว่าเดี๋ยว Rare Egg น่าจะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่าเหลือสิบหกนาทีนะแล้วก็ cooldown ของเจ้าอินซีก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอ่ะเริ่มกันได้เลยจุดพลุปูบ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 ูคูณคูณคูณยับไม่คูณหนึ่งไม่คูณหนึ่งอันยังไงโอเคที่เหลือคูณคูณกระจุยกระจายโอ้ไม่คูณอีกหนึ่งโอเคไม่คูณสองครับทุกชมฮะอ๋อเรียบร้อยครับตอนนี้ Rare Egg เสร็จแล้วนะ Common Summer Egg แล้วก็ Rare Egg นะครับเสร็จตอนประมาณ ส มสิบสี่อ่ะประมาณ สามสิบห้า นาทีนะครับทุกชม ส่วน Dinosaur Egg นะท่านผู้ชมครับเหลืออีก สอง ชั่วโมง แปด นาที นะครับผมท่านผู้ชมน่าจะยังจำได้นะ ว่า Blood Kiwi Team นะครับทำเวลาไป ห้าสิบแปดจุดสี่เก้าจุดห้าสอง นาทีนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมเลยไปนิดนึงนะตอนนี้เป็นเวลา ห้าสิบ นาทีกับอีก ห้าสิบสาม วินะครับท่านผู้ชมเรามาดูกันนะตอนนี้ Dinosaur Egg นะครับยังเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงสิบสามนาทีนะท่านผู้ชมถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ย น่าจะไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม อืม เพราะอย่างที่บอกนะครับว่า Blood Kiwi Team เนี่ยเขาทำไว้ที่ ห้าสิบแปดจุดสี่เก้าจุดห้าสอง นาทีนะครับเออเหลือเวลาอีกแค่ เจ็ด นาทีนะครับท่านผู้ชม ถ้า เจ็ด นาทีแล้วเขายังไม่สามารถที่จะ ทำให้ไข่ทั้งสองฟองนี้เสร็จได้นะครับก็น่าจะถือว่าแพ้แล้ว นะท่านผู้ชมครับก็คิดว่าน่าจะแพ้แล้วแหละนะ อืม คือเขาน่าจะใช้ความสามารถได้อีกแค่รอบเดียวนะครับแล้วเวลาของพวกเขาก็จะหมดแล้วนะ คิดว่า Dinosaur Egg เนี่ยน่าจะเหลือเวลาประมาณ สี่สิบ กว่านาทีนะครับอันนี้จากที่ผมเดานะ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าใช้ความสามารถครั้งนี้ จะเหลือ สี่สิบ กว่านาทีจริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะถือว่าพวกนาย ทำได้เต็มที่แล้ว เอาล่ะจะเริ่มแล้วนะทุกคน เตรียมตัวดูกันว่าจะเหลือเวลาเท่าไหร่ นะสำหรับ Dinosaur Egg สองฟองนี้ปูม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  ปูมปูม เอาต่อดิปูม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  นี่ครับทุกชมฮะเหลือเวลา สี่สิบเก้า นาทีนะครับ อ๋อนี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับที่พวกเขาจะได้แสดงประสิทธิภาพนะเพราะว่าเวลา มันเหลืออีกแค่สองนาทีเท่านั้นซึ่งมันหมดแล้ว ไม่ทันนะครับโอเคก็ถือว่าชัดเจนแล้วนะ ทุกคนว่า Blood Kiwi นั้นชนะขาดลอยเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะ คิดว่ามันก็ดีกว่าในระดับหนึ่ง นะ ถ้าใครยังไม่มีแล้วแบบว่ามีปัญหาในเรื่องของการฟักสัตว์เลี้ยงมาทำกิจกรรม นะครับหรือว่าอยากแบบฟักสัตว์เลี้ยงออกมาเร็วๆเพื่อที่จะหา T-Rex หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็ สัตว์เลี้ยงพวกนี้นะครับจะช่วย ลดเวลา นะช่วยประหยัดเวลาให้เราได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับทุกผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชม จะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ความสนุกสนานไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วใครทายถูกบ้างเฮ้ยใครทายถูกถือว่าเก่งนะ โดยที่ ไม่กอไปดูท้ายคลิปนะครับ ไม่โกงนะ ถือว่าคุณแบบว่า สุดยอดอยู่ นะครับเฮ้ยครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปหน้าจะมีคอนเทนต์อะไรนะ ต้องติดตามรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชมไปแล้วครับ บ๊ายบาย